โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง Research เรา search มาให้แล้ว วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Pokemon Legends Z-A กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คือการหา Shiny เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ Pokemon Shiny คืออะไร Pokemon Shiny นะครับก็คือโปเกมอนสีประหลาดนะครับ ที่ สีมันไม่เหมือนกับตัวปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งปกติแล้วตัว Shiny นั้นไม่มีความแตกต่างอะไรกับตัวทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ stat หรือความสามารถใดๆนะครับ ก็คือเหมือนกันทุกอย่างต่างแค่สีเท่านั้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ โอกาสการเจอ Shiny เนี่ยจะอยู่ที่ 1 ใน 4,096 นะครับ หรือก็คือ 4,096 ตัวเนี่ยมีโอกาสจะเจอสัก 1 ตัวนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณมีไอเทม Shiny Charm โอกาสการเจอ Shiny นะครับจะเหลือ 1 ใน 1024.38 นะครับ หรือก็คือแค่ใน 1,024 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเจอ Shiny สัก 1 ตัวแล้ว ไอเทม Shiny Charm อันนี้นะครับ คือไอเทมสำหรับการเพิ่ม rate การเจอ Shiny ให้เรานั่นเอง ซึ่งมันจะทำได้จากการเข้าไปทำ research ของดร. Maple นะครับ ซึ่งตัว research นี้เราจะต้องทำมาถึงจนเลเวล 50 นะครับ ถึงจะสามารถรับ Shiny Charm ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือการทำ Request ตรงนี้นะครับ Request นี้ก็คือ Quest นะครับให้เราไปทำเพื่อเก็บแต้ม point นะครับมาอัพเลเวลของ Research เรานั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามันมี Quest อยู่หลากหลายมากมายครับ แต่จะมีอยู่1 Quest ที่กินเวลานานมากๆนะครับ นั่นก็คือ Quest การ Battle ให้ครบ 1,000 ครั้งนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ ผมเล่นจนจบเกมเนี่ยมันได้อยู่ที่ประมาณ 500 ครั้งนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเหลืออีกเกือบ 500 หรืออีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับที่ต้องไปทำและแน่นอนว่าเราไม่ทำไม่ได้ครับ เพราะว่าเลเวลเนี่ยผมลองพยายามทำ quest อื่นจนหมดแล้วนะครับ มันขาด XP อยู่แค่ 100 นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่ายังไงเราก็ต้องทำ research อันนี้นะครับ ต้องทำ request ตัวนี้ battle 1,000 ครั้งให้ได้นะครับ วิธีการจะเก็บจำนวนนะครับการ battle ให้ครบ 1,000 ครั้งไวที่สุดนะครับ ผมก็มองว่าคือ AC Royal Infinite นะครับ เพราะว่าหลังจบเกมแล้วนะครับ เราจะมีโซน AC Royal เนี่ยโซน Battle Royale นะครับให้เราถึง 3 โซน เราก็สามารถวิ่งไปเก็บได้นะครับ ยิ่งมอนเราเวลสูงนะครับ โจมตีทีเดียวตายเนี่ย ก็จะเก็บได้ไวมากๆนะครับ ในคืนนึงเนี่ยอาจจะได้ถึง 50 ครั้งเลยด้วยซ้ำแล้วก็แน่นอนว่ามันได้ฟาร์มเงิน แล้วก็ฟาร์มเลเวลให้โปเกมอนด้วยนะครับ ทีนี้mechanic การเกิดของ Shiny นะครับ ก็อย่างที่เรารู้ว่า Shiny มีโอกาสเกิดโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ที่ 1 ใน 4,096 หรือว่า 1 ใน 1,024 นะครับ ซึ่งการที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ จะอยู่ในรัศมีประมาณ 50-60 เมตรรอบตัวเรานะครับ อย่างเช่นว่าผม mark ไว้ตรงนี้นะครับ รัศมีภายใน 50 เมตร รอบตัวนี้นะครับ 50-60 นะครับ จะเป็นรัศมีการเกิดของโปเกมอนรอบข้างนี้นะครับ หมายความว่าบนหลังคานะครับ ใน Y Zone นะครับ หรือว่าในภายในตัวเมืองหรือพื้นที่ต่างๆ ตรงไหนก็ตามนะครับ ที่อยู่ในรัศมีนี้ มีโอกาสจะเกิดโปเกมอน Shiny ได้ทุกที่นะครับ เช่น Y Area ตรงนี้นะครับ รัศมียังอยู่ในระยะประมาณ 50-60 เมตรนะครับ หมายความว่าโปเกมอนทุกตัวที่เกิดในโซนนี้เนี่ย ด้านหน้าที่ผมมองเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ย ก็มีโอกาสเกิดเป็น Shiny นะครับ ทุกครั้งที่เรา respawn โปเกมอนใหม่นะครับ หรือก็คือทำให้โปเกมอนเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเกิดใหม่นะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นการวิ่งออกนอกระยะนะครับ หรือว่า warp ออกนอก map ผมจะลองวิ่งออกนอกระยะมานะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คกันดูว่าโปเกมอนตรงนี้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ อันนี้เลเวล8นะครับ แล้วก็มี Ghost เลเวล10 ตัวเมีย แล้วก็มี ร่างแรกของกิลกาดนะครับเลเวล11 ตัวเมีย โอเค ผมวิ่งออกนอกระยะมาเรียบร้อยนะครับ ที่ 80 กว่าเมตร ลองวิ่งกลับเข้าไปใหม่ มอนที่เกิดเปลี่ยนตัวเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ไม่มีเจ้าแมงมุมอัลฟานะครับ ตอนนี้ spawn ใหม่แล้ว Ghost ตัวนี้ก็เป็นเลเวล10 ตัวผู้นะครับ นี่คือ mechanic การเกิดของโปเกมอนนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งง่ายกว่านั้นไม่ต้องวิ่งออกนอกไกลนะครับ คือเรา warp ไม่ว่าจะเป็น warp ไปไหนก็ตามนะครับ warp เข้ามาที่โซนเดิมนะครับ มอนก็จะเกิดใหม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นอัลฟาเหมือนเดิมนะครับ แต่เลเวล 19มี Ghost ตัวเมียเลเวล 9 นะครับ มอนตอนนี้เกิดใหม่หมดแล้วนะครับ ซึ่งการจะหา Shiny เนี่ยสำหรับภาคนี้ก็คือง่ายๆครับ แค่เรา respawn โปเกมอนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะ ด้วยวิธีใดนะครับ แค่ respawn โปเกมอนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะสามารถเจอ Shiny ได้แล้ว ทุกครั้งที่เข้ามานะครับ มอนก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกครับในรัศมีประมาณ 50-60 เมตรเนี่ย มอนภายในรัศมีนี้ก็จะสามารถเกิดเป็น Shiny ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ warp เข้ามานะครับ โดยที่ไม่ต้องเดินมาดูเองก็ได้นะครับ อาจจะ warp หลายๆ ครั้งแล้วค่อยเข้ามาเช็คดูทีเดียวก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า Shiny เนี่ยมันเกิดแล้วมันเกิดเลยนะครับ มันจะไม่หายไปไหน อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการฆ่าเวลานะครับ ถ้าเรามานั่งที่มานั่งเนี่ยเราจะสามารถ skip เวลาไปเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็สามารถใช้เพื่อ respawn โปเกมอนใหม่ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าโปเกมอนเนี่ยมีโอกาสจะเป็น Shiny หมดเลยนะครับภายในรัศมี 50-60 เมตรรอบตัวเรา เพราะงั้นนะครับอย่างเช่นจุดที่มีเล้าเกิดนะครับเราก็สามารถใช้วิธีนี้เนี่ย มานั่งรีหาเจ้าเล้า Shiny ได้นะครับ เราก็สามารถทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอ Shiny ก็ได้ แล้วก็เวลาเจอ Shiny เนี่ยจะมีเสียงดังขึ้นแบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยก็เปิดเสียงหรือว่าใส่หูฟังกันด้วยนะครับ แล้วก็ rate การจับของโปเกมอน Shiny เนี่ยจะสูงกว่าโปเกมอนทั่วไปนะครับ3เท่าเพราะฉะนั้นโอกาสจับติดเนี่ยค่อนข้างง่ายกว่าเยอะเลย แล้วก็วิธีการรีหา Shiny อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ถือว่า ง่ายกว่ามากนะครับแล้วก็ AFK ได้เลยก็คือการหาสถานที่ในเช่นจุด Y Zone พวกนี้นะครับหรือจุดไหนก็ได้ที่มัน สามารถเดินเข้าออกแล้วรีมอนได้เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นใน Y Zone 3 ตรงนี้นะครับมันจะมีทางขึ้นไปข้างบนอยู่ ซึ่งถ้าเราขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยมอนข้างล่างนะครับมันก็จะรีนั่นเอง อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับเลเวล23 ตัวเมียเราลองขึ้นไปอีกรอบแล้วลองลงมาใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นเลเวล24 แล้วนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราเข้าออก map นะครับมันก็จะ มีการ reset มอนข้างในหมดเลยนะครับ respawn ใหม่หมดเลย ใน Y Zone 3 เนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีการเดินเข้าออกนะครับโดยการแบบเลื่อนอนาล็อกซ้ายนะครับลงค้างไว้เลยก็ได้หรือใครจะหาหนังยางหรือหาอะไรมารัดเอาไว้นะครับให้มันค้างอยู่แบบนี้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นการ respawn โปเกมอนใหม่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสเกิด Shiny เยอะด้วยเพราะว่าทุกครั้งที่เราเข้าออกเข้าออกไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ Shiny มันจะโผล่เยอะขึ้นครับเพราะมอนในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยรัศมีประมาณ 50-60 เมตรเนี่ย มันมีเกิดอยู่จำนวนหลายตัวนะครับหมายความว่าเราวิ่งขึ้นลงขึ้นลง10 ครั้งเนี่ยมันก็รีมอนไปแล้ว100 กว่าครั้งนะครับ ถ้าวิ่งวนมาสักพักหนึ่งแล้วอาจจะลองวิ่งออกมาดูสักรอบหนึ่งก็ได้ครับว่ามันมี Shiny เกิดบ้างหรือเปล่านะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นวิธีที่ เราสามารถรีได้ไวมากๆนะครับถ้ามีจุดไหนที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย เราก็จะสามารถมีโอกาสเจอ Shiny ได้เยอะขึ้นนะครับ สุดท้ายผมก็วิ่งวนจนมาเจอ Shiny เรียบร้อยนะครับงั้นไปกันที่ วิธีต่อไปในการรีหา Shiny แล้วกันนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับจะเหมาะกับการหามอนที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น อยากจะหามินิริวหรือฮาคูริวนะครับ Shiny การจะวิ่งวนหาไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ค่อนข้างเสียเวลาเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวที่เกิดอยู่ตรงนี้ เพราะงั้นนะครับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการดักจุดเกิดนะครับ อย่างเช่นมินิริวหรือฮาคูริวตัวนี้เนี่ยถ้าเราเข้ามาใกล้ปุ๊บมันจะตกใจและหนีไป แต่ว่าในอีกประมาณ 5 นาทีนะครับ มันก็จะเกิดใหม่ที่จุดเดิม วิธีการดักจุดเกิดนะครับ ก็คือก่อนระยะเวลาที่มอนจะเกิดใหม่เนี่ย เราจะทำการ save นะครับ โดยตัวเราเองเท่านั้นนะครับ ไม่รอ auto save อะไรนะครับ save เองเลย แล้วก็เมื่อมอนเกิดมา ถ้ามันไม่ใช่ Shiny เราก็ปิดเกม แล้วก็เปิดใหม่นะครับ หลังจากเราเข้าเกมมาใหม่นะครับ ระยะเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งมันก็จะมีมอนเกิด โอเค ที่เรามาเช็คดูกันว่ามันเกิดเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นเวล 28 ตัวผู้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ปิดเกมเปิดใหม่ดูกัน ทีนี้เกิดเป็นฮาคูริวเลยครับเลเวล 32 ตัวผู้นะครับ ก็จะใช้วิธีแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่ใช่ Shiny เราก็ ออกเกมนะครับ ปิดเกมไปแล้วก็เปิดใหม่ มันก็จะรีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการหาตัวที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นพวกมินิริวหรือฮาคูริวอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะรีได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีวิธีการอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาจริงวิธีนี้ผมถือว่าเป็นวิธีที่ ค่อนข้าง เจาะจงมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะตัวอื่นเนี่ยคือเราต้อง random ต้องสุ่มๆเนี่ยว่าตัวอะไรจะเกิด แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเราดักรอจุดเกิดเลย เพราะมอนหลายๆตัวเนี่ยจะเกิดที่ตำแหน่งเดิมจุดเดิมนะครับ แล้วก็บางที่ก็เป็นตัวเดิมเท่านั้นด้วย เพราะงั้นถ้าเราต้องการบางตัวแบบเฉพาะเจาะจงเท่านั้น วิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ และเมื่อเราเจอ Shiny แล้วนะครับ เราควรจะทำยังไง ผมก็มี การทดลองเล็กๆให้ดูนะครับว่ามันจะมีกรณีไหนบ้างนะครับที่จะทำให้เราไม่เสีย Shiny ไปนะครับ และแน่นอนครับเมื่อเจอ Shiny แล้วเราควรทำยังไง อย่างแรกครับคือ save ก่อนเลย เมื่อเรา save เรียบร้อยนะครับ Shiny ตัวนี้จะไม่หายไปไหนเด็ดขาดนะครับ คือปกติแล้วนะครับมอนเนี่ยจะ respawn ใหม่ทุกครั้งนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เรา warp หรือทุกครั้งที่เราเดินออกนอกระยะนะครับ มันจะเกิดใหม่ Shiny นะครับจะไม่หายไปไหน ถ้าหากว่าเราทำตามขั้นตอนถูกต้องนะครับ ก็คือเจอปุ๊บ save ปั๊บนะครับ ไม่ว่าเราจะโดนน็อกเอาท์นะครับ เดี๋ยวผมลองโดนน็อกเอาท์ให้ดู โอเค ผมโดนน็อกเอาท์เรียบร้อยนะครับ เราจะไปเกิดใหม่ที่ Pokemon Center นะครับ ทีนี้เราโดนน็อกเอาท์เรียบร้อยนะครับ เกิดใหม่เรียบร้อย warp กลับไปที่ โซน 3 แล้วดูกันว่า Shiny เรายังอยู่ไหมนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือ ยังอยู่ครับ <laughs> มันยังอยู่ครับ โอเค ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ จะ warp ออกไป warp กลับมาใหม่นะครับ Shiny ของเราจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปอะไรอีกที่เราต้องลอง เปลี่ยนคืนดีไหมครับเปลี่ยนดูว่าเป็นกลางคืนแล้วจะหายไปไหม ผมก็มานั่งนะครับ จนถึงกลางคืน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกลางคืนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันว่า Shiny นะครับจะหายไปไหมเห็นชัดครับ เห็นตั้งแต่ยังไม่เข้าไปใน Wild Zone ครับว่ามันยังอยู่ครับ ใน Wild Zone มันยังอยู่ครับ เปลี่ยนคืนก็ไม่หายนะครับ โอเค ไม่ว่าเราจะทำยังไงนะครับ มันก็จะไม่หายไปนะครับ จะ warp จะน็อกเอาท์จะอะไรก็ตามนะครับ จนกว่าเราจะไป interact กับมัน interact กับมันก็คือเราไปจับ เราไปสู้ เราไปตีมันนะครับ ก็มันจะหายไปทันทีเลย ทีนี้ผมอยากลองอีกอย่างครับ คือถ้าเราไปไกลๆเลย แล้ว save ไกลๆนะครับ ตอนที่เราไม่เห็นตัว Roserade เนี่ย กลับมามันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ ลองดูกันครับ และคำตอบก็คือยังอยู่ครับ <laughs> มันยังอยู่ครับ เมื่อกี้ผม save ตรงนู้นไว้ ถูกไหมครับ save ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ในระยะในการมองเห็น แต่เรา save ไว้ที่อื่น มันก็ยังอยู่นะครับ เพราะงั้นนี่คือ <laughs> mechanic นะครับสำหรับการ save Shiny 100% ในภาคนี้ครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆตราบใดที่เรายังไม่ตีมันไม่ไปจับมันหรือไม่อะไรกับมันนะครับ ก็คือต่อให้มันไล่ตีเราอย่างนี้นะครับ เราจะไปไหนมาไหนจะโดนมันน็อกทิ้งหรืออะไรก็ได้นะครับ มันก็ยังอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมเจอ Shiny Flabébé อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวลอง save มันก่อนแล้วกลับไปดู Roserade ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ กลับมาดูโรสเซตยังอยู่ครับ <laughs> เป็น mechanic การหา Shiny ที่แบบ มันดีเกินไปหรือเปล่านะ เพราะว่าจะไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่เดี๋ยวลองกลับไปหาฟราเบเบ้กันอีกรอบนะครับ ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ Shiny ฟราเบเบ้ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ หมายความว่าทั้ง map นี้นะครับ เราขอแค่ save ไว้นะครับ Shiny ของเราอยู่ 100% นะครับ มันเหมือนเป็นการเขียนทับข้อมูลลงไปใน Data Save ของเราเลยนะครับ ว่ามันมี Shiny อยู่ตรงนี้ จนกว่าเราจะจับมันตีมันหรือ knock out มันอะไรนะครับ มันจะยังคงอยู่เสมอนะครับ และนี่ก็คือกระบวนการขั้นตอนการหา Shiny นะครับ รวมถึงรายละเอียดข้อมูลแทบทุกอย่างนะครับ เท่าที่มีอยู่ตอนนี้แล้วนะครับ สำหรับใครที่จะหา Shiny เนี่ย ผมก็แนะนำว่าทำ research เพื่อเอา Shiny Charm ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันทำให้เจอ Shiny ได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับ ถ้าจากประสบการณ์ผมเนี่ยใน 1 ชั่วโมงนะครับ ผมว่าสามารถเจอ Shiny ได้ 5-6 ตัวนะครับ ภายใน 1 ชั่วโมง หรืออาจจะ แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สามารถเจอได้ หลายตัวมากแล้วเหมือนกัน แล้วก็ mechanic การ save Shiny ให้เนี่ย มันถือว่าเป็นอะไรที่ดีแบบมากๆเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัว Shiny หายแล้วก็เก็บไว้ใน map ได้ตลอดเลยด้วย สำหรับคลิปนี้เนี่ย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ PeExTic Research ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.